Mommy. Mommy.
นั่งกินดีๆครับเนธานนั่งหันเข้าไปตรงๆเออนั่งให้มัน ฮอตอะไรแล้วก็ลูก <laughs> กินแครอทด้วยนะ <laughs> วันนี้กินแซลมอนค่ะกินแซลมอนกับไส้กรอกทอดแล้วก็แครอทมื้อเช้าเอาง่ายๆเลย
Hot.
ฮอต <laughs> แล้วก็เดี๋ยววันนี้คุณแม่ทอดเนี่ยค่ะพอดีโหระพามันใกล้จะเสียแล้วเนาะเดี๋ยวจะ ทอดเป็นไข่เจียวโหระพาให้คุณพ่อแล้วกัน แล้วก็วันนี้อยากกินเห็ดย่างคุณแม่จะย่างเห็ด แล้วนั่นอาจจะต้องเปิดเตาย่างแล้วก็หาอย่างอื่นมาย่างไปด้วยกันเลยจะได้เปลืองไฟทีเดียวนี่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวย่างฟักทองไปด้วยแล้วก็มัน ก็จะหอมๆแล้วก็เห็ดย่างนี่จะทำกินกับไอ้นี่ค่ะทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่เนาะ ใส่พริก แต่คุณแม่ไม่มีรากผักชีก็ไม่เป็นไรก็เอาแค่นี้แหละ แล้วก็เต้าเจี้ยวแล้วก็ซีอิ๊วดำ แล้วก็เสมือนซะว่าเห็ดย่างเนี่ยเป็นเหมือนเนื้อไก่ได้เลยนะคะเวลาย่างเราจะหอมหอมแบบหนุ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 บอร่อยดีแล้วก็จะเอาน้ำซุปของซุปผักที่เมื่อวานคุณแม่ทำซุปไว้อะค่ะ ก็จะเอาซุปผักมาทำเป็นซุปเป็นซดน้ำเนาะ ก็ไก่ที่ต้มอยู่ในซุปผักก็จะเอามาเป็นกินกินคู่กันเนาะเดี๋ยวจะได้ย่างแซลมอนไปพร้อมกันเลยก็ได้นี่ลูกก็จะต้องเข็นเก้าอี้มาเข็นเก้าอี้มาจะมากดน้ำเองค่ะ ไม่เอาว่าว่าในซิงค์ไม่ได้ยังเล่นไม่ได้เช้าอยู่เลย แม่ทำกับข้าวก่อนอ่ะเอาน้ำไปครับ มานี่อ่ะนั่งกลับมานั่งที่เดิมเร็ว กลับมานั่งที่เดิมก่อนเร็ววอท่านเดี๋ยว daddy ออกมาเตียวนะ มีเก้าอี้เนี่ยลากมันทั้งวัน
Yeah, yeah.
ยายา
Yeah, yeah, yeah.
ยายา
A key.
คีอ๋อคีกุญแจรถเหรอครับ เมื่อวานสัญญากับแม่แล้วใช่ไหมเราจะเริ่มปรับปรุงตัวอย่างจริงจังแล้ว เราสัญญากันมาหลายรอบเกินไปแล้ว
น้องพยายามบอกบอกว่าผ้าพุ่ง
อยู่ในยุคสมัยนี้นาเนี่ยโชคดีนะลูกรู้ไหม อยากรู้อะไรอยากทำกับข้าวอะไรเขาทำกันยังไงเปิด YouTube ปุ๊บรู้เรื่องเลย สมัยคุณแม่มันไม่มีเนี่ยหนู YouTube เนี่ย สมัยนู้นอยากรู้อะไรก็ต้องเข้าศึกษาไปแอบดูแม่ก็ต้องไปแอบดูคุณยาย แอบดูนะ ใครเขาทำอะไรก็ต้องไปแอบดู แล้วก็ตอนสมัยที่คุณแม่เรียนเนี่ย ตอนอยู่ป .สี่ เนี่ยที่โรงเรียนเขาเขาจะมีสอนทำกับข้าวด้วยนะลูก มันจะมีอาทิตย์ละหนึ่งวันอาทิตย์ละสองวันอะไรเงี้ยที่ทางโรงเรียนเขาจะให้เข้าไป เอ่อไปเรียนทำอาหารอยู่ในครัวลูก ของแต่ละห้องก็จะวนกันไปสำหรับมื้ออาหารกลางวันที่นักเรียนจะต้องไปกินกันอะ
ที่โรงเรียน
เราก็จะ ใช่เราก็จะเป็นเป็นส่วนร่วมไงลูกเราก็จะได้รู้วิธีการทำทำน้ำเต้าหู้ยังไงทำแกงใส่อะไรบ้างอย่างวันนี้แกงไก่อย่างเงี้ยต้องใส่อะไรบ้างมันก็ได้ได้ทำให้เราได้ความรู้มาจากตรงนั้นส่วนหนึ่ง แล้วที่เหลือเราก็ต้องไปหาเพิ่มเติมเอาจากครอบครัวจากสมัยก่อนทีวีก็ไม่มีโอกาสได้ดูหรอกลูกเอ้ย บ้านแม่ก็ไม่มีทีวีดูสมัยนู้น
Movie. Oh, movie.
Did you eat breakfast? Huh?
You eat all.
I'm
จ้าลูก อ่าวันนี้ก็กินข้าวหมดอีกแล้ว เก่งมากครับ บอท่านชอบกิน peanut butter ค่ะเขาชอบเหมือนพ่อเขาแหละ ชอบบลูเบอร์รี่กินกับ peanut butter ที่นี่เขาบอกบางทีเขาก็กินแอปเปิลเนาะเอาแอปเปิลจุ่มกับ peanut butter ค่ะเอ้ยก็กินกันแปลกๆ ได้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  เจอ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 ที่ประเทศอเมริกาตอนนี้เขาเปิดในหลาย ๆ รัฐแล้วนะคะ บางรัฐนี่คือเขาเปิดให้ทำการปกติแล้วใช้ชีวิตได้ปกติแล้ววันก่อนคุณแม่คุยกับเพื่อนที่อยู่รัฐฮาวายอะค่ะ
Water.
ฮาวายเขาเปิดแล้ว แต่ว่าคือฮาวายนี่เขาเป็นแบบเกาะเล็ก ๆ เนาะเขาก็มีพลประชากรไม่มากนัก
Okay.
แล้วก็มีผู้ติดเชื้อนิดหน่อย
Bye.
มีผู้ติดเชื้อ แค่หลักไม่ถึงพันคนนะคะหลัก
I gave you juice. You have juice.
หลักแบบ หกเจ็ดร้อยคน แล้วก็ มีผู้เสียชีวิตแค่สิบสองคน เขาก็เลยเปิดเปิดทำงานปกติแล้ว แต่ว่ารัฐของคุณแม่เนี่ยเป็นอันดับสี่ของอเมริกานะคะ แคลิฟอร์เนียเนี่ยผู้แล้วก็ผู้เสียชีวิตทั่วโลกตอนนี้ก็สองแสนแบบเกินสองแสนไปแล้วอะลูกแบบโห แต่นี่นารู้ไหมลูกโรคที่น่ากลัวที่สุดที่ทำให้คนเสียชีวิตเยอะคือโรคอะไรรู้ไหมลูก คือโรคอ้วนลูก ทั่วโลกอะเสียชีวิตเพราะโรคอ้วนสี่ล้านคนนะคะ ตอนนี้เสียชีวิตจากโควิดแค่สองแสนกว่า
More banana.
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เป็นโรคอ้วนเนี่ยเสียชีวิตได้
Uh-oh. No, no.
เป็นมันเป็นปัจจัยเสี่ยงต่างๆของโรคอื่นๆด้วยอะค่ะ
The one.
ถ้าเกิดเรามีภาวะอ้วนเนี่ย แล้วก็พอเวลาเราติดโควิดเนี่ยแล้วถ้าเรามีภาวะเป็นโรคอ้วนอยู่ก่อนแล้วเนี่ย มันก็เลยจะทำให้ รักษาหายาก หรืออาจจะรักษาไม่หายอย่างเงี้ยค่ะ อะไรนะคะลูก
Okay. Maybe it's too dirty.
Separately.
Done.
เมื่อเช้าเฮออนนี่อ๋อนี่นา พอน้องเห็นว่าเราส่องกล้องไปที่น้องน้องก็จะทำนินาพาซ่าลูก จะทำท่า ninapaza ลูก
Oh. สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่นะ ค่ะ
Four. Yeah.
ซ่า
จ้า
แต่หัวหนูอะลูก ยุ่งมากเลยลูก
Dad. The O.
สังเกตว่าไข่จะไม่มีน้ำมันจะไม่อม
Well, put sausage in it and eat it.
น้ำมันนะคะ นะ ไม่เลอะน้ำมันเลย ไปให้คุณพ่อกิน
Eat it.
One. Two.
Can I?
One.
Dad, where's Nina?
I don't know why.
Two.
Huh?
Yay!
ดูใน homework ครับ ทำการบ้านครับ
Yeah, did you do your Thai stuff?
เนี่ย
Because you gotta do it today.
เมื่อวานหนูก็ไม่ได้ทำหนู เขียนภาษาไทยให้แม่อ่านไป ตั้งใจเขียนดีๆ เมื่อกี้เราคุยกันแล้วนะลูกนะ นี่นากับเนท่านเขาต้องเขียนภาษาไทยทุกวันค่ะ
What? Orange.
ก็คือเขียนเล่าเรื่องราว
Orange.
เขียนสิ่งดีๆ
Orange.
เขียนความฝันหรืออะไรก็แล้วแต่
The orange.
คือให้เขาฝึกการเขียนภาษาไทย ไม่งั้นเขาจะลืมค่ะ แล้วก็อ่านนิทาน ก็กลัวเขาจะลืมก็เลยให้เขาทำทุกวัน
Yellow.
แต่บางทีเขาก็แบบ
Orange.
เขาเบื่อค่ะ
Yes, orange.
ก็บอกต้องคอยสอนเขาว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรเบื่อเลยลูก มันเป็นเรื่องที่ควร
No, no.
ควรภาคภูมิใจมากกว่า
Orange.
ก็ยังเป็นเด็กอยู่นะบางทีก็อยากทำดี
No, orange.
บางทีการบ้านหน้าหนึ่งเนี่ยค่ะ เขียนหนังสือเขียนภาษาไทยหน้าหนึ่งใช้เวลาสามชั่วโมง บางทีบางวันนะคะ บางวันก็เร็ว บางวันก็ช้า อ่าวันนี้ให้จะตั้งใจทำใช่ไหมลูก อืม เขียนเรื่องราวดีๆมา เล่าให้แม่ฟังลงไป
Apple.
ไหน
Apple.
Oh, that apple, yeah. Wow.
Oh, such a
The apple.
อืม apple. Vitamin time.
Vitamin. Watch it.
บอใช่ครับ vitamin time แล้วลู ก
You want Min Min?
You want min min?
Whoa.
Yeah.
ไหนเชียร์ก่อนสิลูก
No. No.
นินาอ๋อต้องเรียกนินาขอเชียร์
Cheers.
พอเขาได้วิตามินก็ต้องไปเชียร์กับพี่ๆเขาค่ะไปชนแก้ว
Uh.
อันนี้หมดแล้วอะลูก อ่ะเบเบ้แล้วอ่ะเอาไปทิ้งขยะให้แม่ครับ อันนี้ทิ้งอุ้ยขอโทษลูกทิ้งกล่องไหนครับ ทิ้งแบบไหนลูก
ผมคิดว่ามัน
นี่มันเป็นการชื้นลูก เดี๋ยววันนี้พี่น้องเขาจะออกไปช่วยกันทำไปทำสวนหลังบ้านใช่ไหมลูกเพราะมันรกมากเลยตอนนี้เดี๋ยวจะต้องไปเคลียร์สองวันแล้วที่เขาช่วยกันทำพ่อ
Oh, oh,
ลูกแต่วันนี้พี่นินาจะออกไปช่วยด้วย
oh, oh. Yeah, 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 yeah.
เกือบทะเลาะกับคุณพ่อเลยใช่ไหม เรื่องสวนหลังบ้านต้นไม้มันสูงยาวมากแล้วคุณพ่อเขาก็ ยังไม่มี
It is a radio.
พ่อเขาไม่ยอมตัดเขาบอกเขาไม่มีอารมณ์ตัดคุณแม่ก็บอกจะตัดกันเองวันนั้นคุณแม่ก็เลยชวนเนธานออกจากไปตัดแล้วแกก็เลยบอกงงงงแงงไปยาแม่ก็บอก
Sha, sha, sha.
จ้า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 ไหนมาให้ครับมาตรงนี้แล้ว
I love my mommy. Oh my god.
Oh my god
Oh my. Walk, walk. I love baby.
เออนี่นายเก็บจานต่อลูกไป
Down the stream.
สอนให้เขาเป็นแม่บ้านแม่เรือนหน่อยค่ะจะได้โตขึ้นเก่งๆ โอเค
I love my baby.
โชคดีเนี่ยทำกับข้าวสอน YouTube ได้ดู YouTube ได้
นี่นะนี่นะเหมือนคุณแม่เลยค่ะ
ไอ้ไงลูกหายแล้วเหรอหายปลาร้าเหรอ
Baby.
เมื่อก่อน
Mommy, mommy.